ราชัง สาเส นัง สะพันธุงนรินทัง ปริตา
ผิวสวยหนาใสไร้สิวไร้ฝ้าครับผลิตภัณฑ์พาลิครับ ครับก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับที่อาจารย์ไป ร่วมนาคบูชาแม่น้ำโขงครับ มาต่อกันครับ หวยลาวมื้อนี้ครับประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 ครับ เป็นแนวทางเจาะวิ่งลูดนะครับเน้นเจาะวิ่งลูดครับ เป็นหวยลาวนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด่นมื้อนี้ครับ078ครับ เป็น0เป็น7เป็น8ครับ วิ่งรูด2ตัวเป็น7กับ8นะครับ เด่น2ตัว7 8ครับตัวเดียว7ครับตัวเดียวเน้นๆ7ครับ เจาะครับเจาะลาวพัฒนาครับ07 08 78 68 79 69ครับ3ตัวครับ078 069 769ครับ078 069 769ครับ เน้นๆครับเน้นๆครับ เน้น80 87ครับ เน้นๆ80 87ครับ ครับ เป็นแนวทางนะครับก็มีเขามีหลุดครับ ก็หายไปอยู่ 2-3 มือครับไม่ได้ลงครับเพราะว่าไป พุ่นละครับไป นาคบูชาครับไปบูชาพญานาคครับอยู่ทาง จังหวัดมุกดาหารพุ่นละครับอยู่สะพานมิตรภาพ ไทยลาวพุ่นละครับ คลิปที่ลงไปช่วงต้นๆนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคอมเมนต์เขามาทักมาทายกันครับก็มีเขาไม่รุดนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งมื้อนี้ก็ให้เฮงๆปังๆเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ ขอบคุณที่เขามารับชมหลายๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับมื้อนี้ สวัสดีครับ